สวัสดีครับ วันนี้มาพบลุงอ้วน เจ็ดแปดเก้า Channel แล้วครับวันนี้ วันนี้ลุงอ้วนจะพามาดูงานติดตั้งรถ BMW รุ่น อี เก้าสิบ เป็น สามสองห้า ไอ อ่ะเขาติดตั้งกันยังไง เขาถอดกันไง เขาลื้อกันยังไง เดี๋ยวลุงอ้วนพาดู เดี๋ยวไปดูตามลุงอ้วนเลย แล้ววันนี้มีแนะเทคนิคการตั้งกล่อง CAN bus ด้วยนะสำหรับรถ BMW อี เก้าสิบ วันนี้จะติดจอ Android เก้า นิ้วตรงรุ่นพร้อมชุดสายตรงอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะเริ่มจากถอดอ่าชุดสวิตช์แอร์ก่อนนะถอดออกมา ก็เขาจะมีปลั๊กอยู่สองชุดด้วยกันนะเป็นปลั๊กสำหรับชุดอ่า control แอร์แล้วก็มีน็อตอยู่สองตัวด้านล่างเนี่ยนะให้ไขออกมา แล้วก็ยกวิทยุออกมาได้เลยนะง่ายๆตัวนี้ ถ้ารู้จักตำแหน่งรู้จัก วิธีถอดแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากนะสำหรับ การถอดวิทยุ มาดูปลั๊กกันนะ ปลั๊กเนี่ยเป็นปลั๊ก pin pin แบนนะตัวนี้ เป็นปลั๊กตรงรุ่นสำหรับ อี เก้าสิบ นะจากนั้นก็ถอดน็อตสี่ตัวนี้เนี่ยที่ลุงอ้วนชี้ให้ดูเนี่ย นะถอดออกมาเลยน็อตสี่ตัว อ่า เพื่อเราจะได้ติดตั้งหน้ากากใหม่เข้าไปเราต้องได้เอาโครงไอ้พลาสติกดำตัวนี้ออกมานะ เดี๋ยวกำลังไขอยู่เดี๋ยวจะยก ออกมานะตัวนี้ไม่ได้ใช้ละนะยกออกมาเลย นี่เลยยกออกมาเลย นะ เออ นี่โครงอย่างนี้ เป็นโครงวิทยุเดิมโครงสวิตช์แอร์เดิมนะนี่เลยแอร์ที่เราถอดออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่า นี่เลย นะด้านหน้าด้านหลังตัวนี้เราจะถอดออกจากครอบหน้ากากเดิมของมันนะ เดี๋ยวลุงอ้วนถอดให้ดู นี่เลยมันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ ค่อยๆงัดออกมาก็ ตัวครอบ ชุดสวิตช์แอร์นี้ก็จะหลุดออกมานะนี่เลยเห็นนะ ดูตามช่างลุงอ้วนเลยนะวิธีถอดออกมา
ใส่ไปเลยถอดออกเลย
นี่เขาจะมีตัวกิ๊บล็อกของเขาอยู่
อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้
ต้อง ค่อยๆงัดมันก็จะหลุดของมันออกมาเอง
ปักตูด
นะไม่ได้ยากตัวนี้
เพราะว่ามัน ซ่อนไว้
ดูตามไปเรื่อยๆเลย อ่าหลุดออกมาแล้ว นะ เราจะมีตัวครอบอ่าชุดสวิตช์แอร์เนี่ยมา ซึ่งมันมากับหน้ากากเนี่ยมาครอบเข้า ที่ตัว ชุดสวิตช์แอร์อันนี้ตัวเดิมมันเห็นไหม เนี่ยจะเป็นทรงลักษณะนี้ ส่วนสวิตช์แอร์เนี่ยเราจะไปตัดด้านข้างออกนะมันจะมีด้านข้าง
อันนี้หน้ากาก แยกออกมา
เขี้ยวอยู่นะเราก็ตัดออกซะ เพื่อที่จะเอาไปใส่ด้าน ในช่องใหม่เนี่ยให้มันเข้ากันได้พอดี นะมุมสองข้างเนี่ยเราตัดออกซะ นะมันจะมีมุมสำหรับให้ตัดอยู่ ส่วนตัวนี้เป็นตัวโครงใหม่ที่มากับชุดหน้ากาก นะ ก็เป็นชุดประกอบเหมือนกันก็สามารถเอามาประกอบเข้า แทนรูเดิมตำแหน่งเดิมของรถเขาได้เหมือนกัน ก็ยึดน็อตสองตัวลงตำแหน่งเดิมของเขา ไขให้แน่น ส่วนชุดนี้เป็นชุดสาย มีกล่อง แคนบัส ด้วยนะ อย่าลืมดูกล่องตรงนี้นะกล่อง ก่อนประกอบนี้เราต้องดูกล่องว่ามันกล่องชื่ออะไรนะเดี๋ยวประกอบเข้าไปแล้วเนี่ยชื่อของมันเราจะจำไม่ได้เราจะเอาชื่อตรงนี้ไป เซตกล่อง แคนบัส มัน นะเดี๋ยวช่าง ลุงอ้วนจะเสียบปลั๊กให้ดู ตรงรุ่นเลย ตัวนี้เป็นพินเหลี่ยม นะมันจะมีพินที่เป็น แบนเหลี่ยมกับกลม นะอันนี้เสาอากาศ เรียบร้อย นะในชุดสายของเขา
เสาอากาศ
นี่ อันนี้ส่วนที่เชื่อมไปที่ระบบเดิมของรถ
ของสปับ
อีกส่วนหนึ่งก็จะมาต่อที่จอ Android เรา อ่าก็เอาหน้ากากใหม่เนี่ยประกอบเข้าไปกับชุดสวิตช์แอร์ซะ นี่เลยเห็นไหม เป็น อุปกรณ์ที่สำหรับประกอบเขาเรียกชุดประกอบ นะ จากนั้นก็เอามา
โอจะเด
ใส่เข้าไปในช่องด้านล่างอ่ะมันจะยื่นลงไปข้างล่างนิดนึงสำหรับชุดสวิตช์แอร์ นะ นี่เลย มันจะมีร่องเขี้ยวด้านข้างเนี่ย นะดันเข้าให้มันตรง แล้วก็ดันชุดสวิตช์แอร์เนี่ยเข้าไปเลย นะนี่เลย นะต้องต้องดูก่อน ใครที่ อยากจะติดเนี่ยว่าเรารับสภาพได้ไหมมันจะยื่นลงไป ข้างล่างนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับน่าเกลียดนะ เก๊ะ ทุกอย่างใช้เหมือนเดิมนะเก๊ะก็เปิดได้เหมือนเดิมนี่หน้ากากเขาก็จะมาใส่ลักษณะนี้
ครับ
นะ อ่ะทีนี้ก็มาประกอบจอเข้ากับหน้ากากซะทีนี้ นี่กล่องแคนบัสเขา ชุดสายเรียบร้อยนะพร้อมที่จะ ประกอบเข้าไปละ นะ อ้าวเรียบร้อย นะก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเซตระบบให้มันเรียบร้อยก่อนก่อนที่จะยึดน็อตด้านข้างสองตัว <laughs> นะเดี๋ยวเวลายึดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหานะ อ่าก็ เรียบร้อยสวยงามนะมุมมองก็ลุงอ้วนถ่ายดูชัดๆว่า คนที่อยากติดเนี่ยรับสภาพได้ไหม นะ นี่เลย อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีตั้ง CAN bus นะเข้าตรงตั้งค่าเขานี่แหละ นะรหัส แปดสี่ตัว อ่า ก็เข้าไปตรงคำว่า อ่า เลือกรูปแบบ นี่ตรงนี้นะ อัปเดตแต่ต้องมี Wi-Fi ก่อนนะอย่าลืมสัญญาณ Wi-Fi ต้องเชื่อมไว้ก่อน นะ เพื่อกล่อง CAN bus เราเนี่ยมันจะอัปเดตระบบออนไลน์ให้ นะก็เข้ารูปแบบอีกทีหนึ่งอ่าทีนี้เราไปเลือกกล่องทีนี้ อ่าที่ลุงอ้วนบอกกล่องชื่อกล่อง
ยี่ห้อไฮเวอร์
Highworld อ่ะสำหรับรุ่นนี้ อ่าก็เลือกไปตามขั้นตอนเขาเลย อ่า บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่าเลื่อนหานี่ บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่าเลือกรุ่นทีนี้ อี เก้าสิบ นะก็ Public เขาก็จะอัปเดตอีกทีหนึ่ง นะก็รอไปตามขั้นตอนเขา นะทุกอย่างเขาจะทำงานในระบบของเขาเอง นี่ กดโอเคอีกทีหนึ่ง ระบบเขาก็จะมีการอัปเดต เอ พี เค นะหรือแอปพลิเคชันเนี่ยระบบออนไลน์เขา นะ ที่สำคัญคืออย่าลืมเชื่อม Wi-Fi นะสัญญาณ Wi-Fi ต้องมี ไม่งั้นมันอัปเดตไม่ได้ นะ ก็เดี๋ยวรอการอัปเดตให้เสร็จก่อนจะใช้เวลาสักนิดหนึ่ง ทำตามขั้นตอนเขาเลย นะ หลังจากอัปเดตเสร็จเรียบร้อยเครื่องเขาจะ reboot เครื่องนะคือ อ่า reboot reset ตัวเองหนึ่งครั้ง ก่อนที่จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม ช่วงนี้ต้องรอเขาสักนิดหนึ่งนะเขา reboot ตัวของเขาอยู่ อ่า reboot มาเรียบร้อย ลุงอ้วนไม่ได้ตัดต่อคลิปเลยนะอันนี้คือเป็น เวลาที่มัน reboot จริง นะอ่ะเสร็จแล้วก็มาลองดูนะ volume อ่าเร่งลดเสียง mute เสียงเลือก track เลือกโหมดต่างๆนะ มันเป็นชุดสายตรงรุ่นเป็นกล่อง CAN bus ตรงรุ่นอันนี้จะไม่มีปัญหาเวลาเราเซตระบบของมันนอกเสียจากว่าจอเราจะไม่รองรับ นะ ก็ลองใช้งานดูก็ จะครบทุกฟังก์ชันเลยนะ หลังจากเซตระบบเรียบร้อยการใช้งานครบทุกฟังก์ชันแล้วนะเราค่อยประกอบ ยึดน็อตด้านข้างเข้าไปน็อตตรงนี้ก็จะไปเข้ากับรูเดิมของมัน เหมือนเดิมนะเราไม่ได้เจาะใหม่ หน้ากากเขาจะมี รูที่บังคับเข้าไปตรงน็อตตัวเดิมเขาเลยนะ ไม่ต้องไปทำอะไรให้ยุ่งยากนะทุกอย่างมัน เข้าตำแหน่งมันพอดี นะ ระบบควบคุมพวงมาลัยก็สั่งงานได้ทั้งทั้งสองฝั่งเลยทั้งซ้ายทั้งขวาเลยทุกปุ่ม นะ หายห่วงแน่นอนนะ ระบบต่างๆก็สั่งงานครบ นะแอร์ก็ขยับลงไปข้างล่างนิดนึงนะ ให้ดูชัดๆว่าเอ๊ะติดตั้งแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะเราต้องดูว่าเรารับสภาพมันได้ไหมเพราะว่าทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิม หลังจากนั้นก็เอาเขาจะมี จิ๊บปิดรูนะด้านข้างสองอันนะเราก็ปิดให้เรียบร้อยซะ เพราะว่าถ้าไปปิดก่อนเนี่ยถ้ามีปัญหามันไม่สามารถ คือ ฝาปิดตรงนี้มันจะเอาออกยากนิดนึง นะ ก็ ฝาก นะสำหรับคนที่อยากติด จอ Android นะก็ใส่ได้ขนาดเก้านิ้วโอเคเรียบร้อย นะใครที่ชอบสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ลุงอ้วนด้วยนะเวลาลุงอ้วนลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตาม นะโอเคขอบคุณมากครับ